ครับเรามาลุ้นผลฟุตบอลในวันที่ 10 กันรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างบอลยูโรอังกฤษกับอิตาลี
อ่ะ ชัย ครับเร็ว นำชัย
จะเป็นทีมไหนให้เจ้านำชัยเป็นคนให้โชคใ
นี่
นำโชคมาแล้วนำ
ห้โชค
ข้ามไปสิข้ามไปสิ
โชคมาแล้ว
นำโชคก็ได้ ไปเร็ว
นำโชคก็ได้ลูกนำชัยก็ได้
อ้าวทั้งคู่เลย
เอาลูกเร็วเร็วเร็ว
นำโชคมาแล้วปล่อยปล่อยปล่อยงั้นแหละใจเย็นๆ
อังกฤษกับอิตาลีอันไหนลูกอังกฤษกับอิตาลี
อ่า
เอาไปเลยลูกเอาไปเลยเอาไปก่อนลูกเอา
นำโชคข้าม
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ไปก่อนเอาไปเอาไป
ไปแล้วครับนำโชค
ถ่ายไปไว้เนี่ยก่อน
ลูกเอาไป
ข้ามไปแล้วครับ
เดี๋ยว
เอาไปละเอาไปละเอาได้มาแล้วผลที่ได้คือ
เออ เดี๋ยว
ระหว่างทีมอังกฤษกับทีมอิตาลีจะเป็นทีม
บอลใครจะเป็นเจ้า
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับใครจะชมฟุตบอลนะครับ มันสิเตะวันที่ใดครับ
จะเตะวันเสาร์นี้ครับคือบอลยุโรปนะครับ
วันเสาร์วันที่ เท่าไหร่
วันที่9
วันที่ 9 วันเสาร์ที่
ประมาณวันที่
9
คือวันที่ 8
10วันที่ 10ครับคืนวันที่10 พอดีเลย
แม่นบ่ โอ้วันที่8
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
มันคือว่าวันเสาร์วันที่
วันที่10
เช้าวันที่10วันอาทิตย์
เตะตี 2เนาะเตะตี
ครับ ประมาณนั้นครับครับ
2 รอบชิงชนะเลิศของบอลยูโรเนาะ
ครับ
ระหว่างทีม
อิตาลี
อิตาลีกับทีม
ครับ ครับทีม
อังกฤษ
อังกฤษนะครับ
ครับ
ตัวนี้
จะให้ทีมไหน
เจ้านำชัยให้ถูกมากี่ครั้งแล้วท่าน
นำชัยให้ถูกมานะครับ
ให้ถูกว่า
นำชัยครับเนี่ย
แทบทุกงวดแทบทุกทีมที่มันท่ายแม่นบ่
ครับ
มันนอนแบบนอนเลยเนี่ย
ครับ แทบทุกทีมเลยเนาะ
ทีนี้ก็ เคยทายไว้นะครับ ว่านี่วันนี้เขาจะเป็นเจ้ายุโรปนะครับ ฟุตบอลนะครับ
ครับ
ก็มีหลายทีมนะครับที่เข้ามา
มือว่านนี่ทีมระหว่างทีม เมื่อคืนนี่
ทีมอังกฤษกับเดนมาร์ก
ทีมอังกฤษกับเดนมาร์กมันข้ามให้ตัวใด
ครับ ครับให้เดนมาร์กครับ
มันข้ามให้เดนมาร์ก
เดนมาร์ก แต่ว่ามันเสมอ
มันข้ามให้เดนมาร์กก็ถือว่าเข้าเพราะว่าเดนมาร์กมันเป็นรองเนาะ
ในเวลาครับผม ครับ
อังกฤษมันทีมเต็งเนาะ
แต่ว่ามันไปชนะกันแพ้กันที่ลูกโทษ
ลูกโทษ
เอ้ยไม่ใช่ลูกโทษต่อเวลา
ต่อเวลาก็ถือว่าทายถูก
ครับผม
ถือว่าทายถูกนะครับ
นำชัยเอ้า
น้ำชัย
ได้ยังไป
เอาลูก
ลองดูดิคาบดูดิ
จะให้ตัวไหนระหว่าง
ให้ตัวไหน
อังกฤษกับอิตาลี
<laughs>
บ่กล้าซ้ำ
ง่วงนอนเว้ย
น้ำชัยลูกอังกฤษกับอิตาลีจะให้ไหนครับ
นี่
วันที่ 10 นี้อังกฤษกับอิตาลีจะให้ลูก
คาบดูดิ
โยนใกล้ๆโยนใกล้ๆ
นี่ลุกก่อนนี่เอา
ยังไงแล้วว่าจะ
ลูก
ทายก่อนนี่เอา
ยังจะได้กินอยู่
เอาอังกฤษ กับอิตาลีไหนลูก
เอาตัวไหน
โอ้ขี่เศร้าแท้
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
โอ้ยรับแล้วรับแล้ว
ว่าแสติ้งเด้
เดี๋ยวนี้
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เร็ว
นำโชคนำโชค
ให้แม่จัดการ
ให้แม่จัดการ
นำโชคทายดี
เอานำโชคจะให้ไหมอังกฤษกับอิตาลี
นำโชคให้ไหม อังกฤษอิตาลี จะให้ไหม
ให้ไหมลูก
ให้น้ำชัย
เอาจะให้ใครระหว่างอังกฤษกับอิตาลีเนี่ยเอา
เร็วรถด่วนมาแล้ว
เร็ว
ไปน้ำชัยไป
นี่รถด่วนมาแล้วนี่
นำโชคทำ
เร็วลูก
ให้น้ำชัยดีกว่ามั้งน้ำชัยมันนั่ง
ไหมนี่
เร็วลูกเร็วเร็วอังกฤษกับอิตาลีจะให้อะไรลูก
รถด่วนมาแล้วนี่
เร็วลูกเร็ว เร็วเร็ว อังกฤษกับอิตาลีจะให้อะไรลูก
ดูดิ นี่นำชัยเอาครับดูดิ
น้ำชัย
ใหญ่เลย
เอาพันให้หน่อยที่พันให้ใหม่เลย
ไปเข้า
ใหญ่
จะให้ตัวไหนลูก
ใหญ่มันเหลือมอยู่
พันเลยเอา เดี๋ยวนี้พันเข้าไปอีก
โยนไปเลย
อันนั่นแหละ แบนๆ
ม้วนดิม้วน เออมือบ่แสดงสภาพมือบ่อัน
เออสภาพบ่ไปละล่ะ
เอาลูกเอาหน้ามันเลยอืดเนี่ยเอาไหมลูก
อ่ะ
ไปน้ำชัยครับไป
อังกฤษกับอิตาลีจะให้ตัวไหน
ครับดูดิ
อันไหน คาบดูสิลูก กูบ่คาบแล้วบนมดแล้วลูกแล้ว
ครับเรามาลุ้นผลฟุตบอลในวันที่ 10 กันรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างบอลยูโรอังกฤษกับอิตาลี
อ่ะ น้ำชัย คาบเร็ว น้ำชัย
จะเป็นทีมไหนให้เจ้านำชัยเป็นคนให้โชค
นี่
นำโชคมาแล้วนำ
ให้โชค
คาบดูสิคาบดูสิ
โชคมาแล้ว
น้ำโชคก็ได้ ไปเร็ว
นำโชคก็ได้ลูกนำชัยก็ได้
อ้าวทั้งคู่เลย
เอาลูกเร็วเร็วเร็ว
นำโชคมาแล้วปล่อยปล่อยปล่อยงั้นแหละใจเย็นๆ
อังกฤษกับอิตาลีอันไหนลูกอังกฤษกับอิตาลี
อ่า
เอาไปเลยลูกเอาไปเลยเอาไปก่อนลูก
นำโชคคาบเนี่ย
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
เอาไปก่อนเอาไปเอาไป
ไปแล้วครับนำโชค
ถ่ายปล่อยไว้นั่นก่อน
ลูกเอาไป
คาบไปแล้วครับ
เดี๋ยว
เอาไปละเอาไปละเอาได้มาแล้วผลที่ได้คือ
อ่า เดี๋ยว
ระหว่างทีมอังกฤษกับทีมอิตาลีจะเป็นทีม
โอ้ให้
อิตาลีนะครับเจ้านำโชคให้อิตาลีนะครับสำหรับคืนวันที่ 10
นี่
คืนวันที่ 10 เวลาเท่าไหร่เนาะ
ครับคืนวันที่10 ตี
ตี 2
ครับประมาณนี้แหละครับ
ประมาณตี 2 นะครับ
เวลายังไม่แน่นอนเหมือนกันว่าจะเตะกี่ทุ่มบางที
ให้ทีมอิตาลีนะครับระหว่างทีมอังกฤษกับ
อาจจะเตะ5 ทุ่มหรือประมาณนี้แหละ
ระหว่างทีมอังกฤษกับทีมอิตาลีเจ้านำโชคให้ทีม
อิตาลี
อิตาลีนะครับอิตาลีนะครับลองเอาไปดูเด้อ
go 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 go.
ลองเอาไปเสี่ยงดูลองเอาไปเสี่ยงดู